สบายดีหมู่เพื่อนทุกคน มื้อนี้เนาะสิให้ทายว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง ให้ทุกคนเดาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดเมนูหยัง ก่อนอื่นเนาะ เฮาก็ต้องเอาปลามาล้างใส่เกลือก่อนเพื่อตัดคาวบ่แม่นเอือบเด้ออย่าเข้าใจผิด เฉลยก็ได้ เมนูมื้อนี้ของเฮาก็คือสินึ่งปลาเนาะ เฮาสินึ่งปลาแต่ว่าเฮาสิล้างคาวมันออกก่อน อันนี้ปลาก็ซื้อมาจากตลาดเนาะซื้อนำแม่ค้า บ่ได้คั่วเองเด้อแม่ค้าคั่วให้เพราะว่า เฮาอยู่ห้องเช่าเนาะการคั่วมันก็อยากยุ่งยากแน่นะก็เลยให้แม่ค้าคั่วให้เลย ก่อนอื่นมาเฮาก็มาล้างปลาก่อน วิธีล้างเด้อเพื่อบ่ให้มันคาว ทุกคนสามารถนำไปเฮ็ดนำได้เด้อ อันนี้ก็ เคยเฮ็ดมาแต่ใดแล้วเนาะ แต่ก็แล้วแต่ความสะดวกของทุกคนเนาะ ใครแบบสะดวกแบบว่า อยากเฮ็ดเลยก็ได้ แบบเอาปลามาล้างบ่ใส่เกลือใส่หยังก็ได้แต่ว่าสำหรับอ่าข่อยเองเนาะเวลาข่อยสิเฮ็ดกินเอาปลามาก็ต้องล้างใส่เกลือก่อนตัดคาวเลย โอเค เราต้องล้างสองน้ำเด้อน้ำเฮาล้างออกก่อน ล้างสองน้ำสามน้ำก็ได้แล้วแต่สะดวกเนาะ แต่เฮาเองบ่มักหยุ่งยากคนง่ายๆ ก็คือล้างก็สองน้ำจบ สองน้ำก็พอแล้วเนาะ บ่อยากเว้าหลาย มันเปลืองน้ำอยู่ของเช่า ค่าน้ำแพงพี่น้องเอ้ย โอเคสำหรับเครื่องปรุงของเรามื้อนี้ก็มี บ้านๆเลยเนาะขิงสิงไคผักเทียมหมักเผ็ด ผู้ใดมักก็ใส่บ่มักก็ใส่บ่ใส่ก็ได้เด้อแล้วแต่ข้าวแล้วก็ผักที่เฮาสิเอามานึ่งนำมื้อนี้เนาะก็มีผักบงอันนี้ยอดมันต้นพี่น้องเคยกินบ่ <laughs> เชื่อว่าทุกคนบางคนก็เคยแต่บางคนก็บ่เคยอันนี้ก็คือผักเน่าเนาะแต่บางคนก็เอิ้นผักคะผักสุภาพหั้นนะ แต่กับคนไทยก็เอิ้นผักสะอมเนาะพี่น้องโอเค โอเค เครื่องปรุงเราก็มีง่ายๆ หนึ่งก็เกลือ แล้วก็แป้งนัวเนาะภาษาลาวเนาะมักหลายใส่หลายมักน้อยใส่น้อยแต่ผู้ขานี่มักแป้งนัวหลายๆ <laughs> หรือว่าภาษาไทยเอิ้นรสดีเนาะใส่หลายๆรสแป้งนัวจังแซ่บ โอเค เนาะสิงไคใส่ลงไป ผักเทียมใส่ลงไป ขิงใส่ลงไปแต่ว่าข้าวนี่เฮาบ่ฟ้าวใส่ก่อนเนาะหมักเผ็ดนี่เฮาใส่พออันให้มันมีสีเผ็ดๆรสชาติจี๊ดจ๊าดจักหน่อยเนาะโอเคมักก็ใส่บ่มักก็ผ่านเด้อ แล้วเฮาก็จะตำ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 ค่อยๆเด้อจักหน่อยหมักเผ็ดผมก็ตา ตำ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 ให้มันแหลกๆเลยเนาะ ตำให้มันแหลกๆเลย โอ้เขาลืมอย่างหนึ่งก็คือ ลืมผักหอม บัวแดงผักบัวแดงหัวหัวบัวแดงบอกเขาเจ้าเอิ้น บ่เป็นหยังเนาะ ใส่เท่าที่มี แซ่บอยู่ดอก จั่งใดก็แซ่บคือเก่า ตำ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  ตำให้มันแหลกๆเนาะ จากนั้นโอเค เราคิดว่าได้ทีเนาะ เราก็กวาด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 แบบนี้ หลังจากนั้น เราก็เอามาเทใส่โตปลาที่เราเกี่ยมไว้เนาะ เทลงเลย เทลงเลยเนาะ นี่ เทลงเลย ตามด้วยเข่าเนาะ ข้าวเหนียวหนึ่งเด้อจ้า อุ้ยลงโบราณคนไทย คำๆเด้อพี่น้อง แล เฮาย่านแสบมือเป็นบอ ทีเด็ดของเฮามือนี่ก็คือใส่ถุงยาง บ่มีถุงมือเนาะลืมซื้อ ใส่ถุงยางเนาะ เฮาก็เอามาคั่นคั่นคั่นเอือบๆแบบนี้ หนึ่งถุงยางมันกันหยังกันไว้เฮาแสบมือ แล้วก็ เพื่อความสะอาดเนาะ แต่ว่าเวลาคั่นก็ระวังเด้อ ก้างมันอยู่ตรงนี้สิปักเฮา พี่น้องก็ระวังเอา คั่นคั่นคั่น เอือบแล้วเราก็สิถิ่มไว้ประมาณห้านาทีเนาะก่อนที่หนึ่ง เราต้องถิ่มไว้ห้านาทีเพื่อให้เครื่องมันเข้าเนื้อเข้าหนังเนาะ ถ้าผู้ใดมักก็สามารถเฮ็ดน้ำเฮ็ดน้ำได้เนาะแต่ถ้าว่าอ่าหมู่เพื่อนหรือว่าพ่อแม่พี่น้องทุกคนมีแบบว่า ที่เด็ดที่ว่าเฮ็ดให้เอือบปลาของเฮาหนึ่งของเฮานี่นะปลาหนึ่งของเฮานี่แซ่บกว่านี้ก็สามารถ คอมเมนต์ที่ใต้คอมเมนต์ทางล่างเลยเนาะ แต่อันนี้เฮาเฮ็ดกินสำหรับครอบครัวง่ายๆเนาะกินสองสามคน ตามภาษาเนาะ ตามงบ ตามเศรษฐกิจว่าซั่นซะ โอเค เริ่มจะได้ที่ละ เฮากะสิปะไว้จักสิบนาทีเนาะโอ้แม่นห้านาทีสิบนาทีโดนไป แล้วจะเอาไปหนึ่งเนาะโอเค โอเค หลังจากเฮามักได้ห้านาทีเนาะ เฮาก็จะเอามาใส่หวด ที่เฮาเกียมไว้เฮาบ่ได้มีซึ่งหนึ่งเด้อ อันนี้แมน เฮาเอาใบตองห้องเนาะเพื่อกันบ่ให้น้ำไหลลงหม้อนึ่งเนาะใบตองนี่เฮาลนเฮาลนไฟมาเรียบร้อยเนาะโอเค แล้วก็ใส่เครื่องปรุงลงไปที่เฮาเอือบ เกือบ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 ให้ทั่ว ใส่ลงไป จากนั้นเราก็เอาผักเข้าลง ผักตัวใดที่ว่ามันสุกยากเนาะ เราก็เอาลงก่อน ถมตัวปลาไปเลย เอาลงกันเบิดนี่เนาะ รู้สึกว่าผักหลาย บ่เป็นหยังเลี้ยวหนึ่งไปมันก็ยุบเนาะ เก่งเฮาก็เอา ฝานำไว้แต่นำไปข้างใส่ไฟเนาะโอเค จากนั้นเราก็เอามาข้างใส่หม้อนึ่งที่เราเตรียมไว้เนาะ ชิงเราก็จะนึ่งประมาณ สามสิบนาทีเนาะเผื่อปลาสุกปลามันก็ใหญ่ไหมเผื่อปลาเผื่อผักสุกเนาะ แล้วเราก็ค่อยมาเบิ่งกันอีกเนาะ เฮาสิตัดไปตอนอ่าปลาสุกเลยเด้อเฮาสิบ่ให้เบิ่งตอนนี้เพราะว่ามันกินเวลาเกินไปเนาะโอเค
Two hours later.
บัดนี้เราก็จะมาเบิ่งกันเนาะ ว่าปลานึ่งของเฮามันสุกหรือยังแต่แทนโอ้ ผักนี่สุกแล้วเนาะ เบิ่งเนื้อปลาเห็นแต่หางมันเนาะ โอเคสุกแล้วแหละได้ที่แล้วแหละ เนี่ยเห็นบอกพี่น้องเห็นบอกทุกคน โอเควันนี้ก็จะมาจัดใส่จานกันเนาะ โอเค โอเค เห็นแทนโอ้ เอามือจับเด้อขออนุญาตเอามือจับเด้อ จับผักเอาออกก่อนโอ้ยจับผักอีหยังเนาะมันอยู่มันเนี่ย เอาออกก่อนมันอยากเหลืองเนาะ ผักหนึ่งมันก็อยากเหลืองอยู่แล้วเนาะ นี่ ทีเด็ดของเฮามื้อนี้ ปลาโตเป็นๆนี่เอง พี่น้องเบิ่งกันเนาะ สุกแล้วจ้า ยกออกแบบนี้เลย มันก็คล้ายๆปลาหนึ่งเนาะ โอ้น้ำออกโอ้ ผิดพลาดน้อยนึง แต่ว่าปลาเฮานี่สุกแล้วเนาะ เนี่ย แซ่บๆ มาฮะนี่วิธีการนึ่งปลาเฮาก็ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ ถ้าหากทุกคนสนใจก็เชิญติดตามติดรับชม และก็ให้คำตำหนิติชมได้เนาะ เพราะว่าเฮาก็มือใหม่หัดเฮ็ดซี้นะ